Awesome! I came to play, there's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came to say goodbye to the good old days. They're never coming back, watch your future. I came to play to get my dues paid. I guess you had a dream, but it can't be saved. I came to play, there's a
อัดแฟบยังวะอัดแล้ว นะครับผมมาเล่น Happy Wheels กันดีกว่านะครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ Later you start a level Look there zombie ไหนวะ ไหนซอมบี้วะ Rainbow เฮ้ย Rainbow ตามไม่ทัน Rainbow โอ้ โอ้ Rainbow โอ้โอ้โอ้ Rainbow ติด Rainbow พ่อช่วยหน่อยด้วยพ่อช่วยหน่อยด้วย กูติด อ่าฮะ Let's fly อีเจบีเจบีเจบีเฮ้ย สไลด์นอนย่อ โอเคเอาใหม่ครับ เราจะเอาจริงแล้ว อ๋อ What the face โอ้ <laughs> มีวันดีด้วย โอเควันเดเรคชั่นเองไม่เราชิบะ อะไร JB อีกแล้ว อ่าฮะ งุมงุม งืมงืม ตอนไว้รอตัวรอตัวตัว โรโต โรซโรซาอยู่ในปาร์ตี้เขาจะโอ้ กับไฟเออร์สวยเซ็กซี่ โอ้ยกับไฟเออร์ ความไข่กันตา โอ้ ในปาร์ตี้ฮอตยังกับไฟเออร์ตัวเซ็กซี่ฮอตยังกับไฟเออร์ ไอเราก็เป็นผู้ชายฮอตยังกับไฟเออร์ไฟไฟเขาไปเล่นกับไฟเออร์ ในบางทีอากาศมันร้อนเหมือนกับไฟเออร์เธอเซ็กซี่เธอฮอตเหมือนกับไฟเออร์เราผู้ชายก็ชอบเล่นกับไฟเออร์กินอะไรถูกใจ กับดักระเบิดกันเหรอ อยู่ในปะ ยา เฮ้ย เฮ้ย super jump โอ้ กูยังมีชีวิตอยู่ super jump เฮ้ยลงเต็มเต็ม อยู่ในปาร์ตี้ฮอตยังกับไฟเออร์ เธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังกับไฟเออร์ อุ้ยโอ้โหหน้ากับทิมไม่รอดเลยได้อยู่ ได้อยู่ What นี่จับไว้และอะฮะ จับไว้ ไปดิ ไปดิไปดิ อยู่นะ ยังไงเนี่ย และ มาริโอ โอ้ ไม่โดน อยู่ในปาร์ตี้ มองได้ไหม มาริโอ โอ้ย ในปาร์ตี้ยังกับไฟเออหลบไปหลบไปหลบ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  Run run for your life guy มาริโอขวากูต้องมาริโอ thank you มาริโอ ติด เฮ้ยตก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  ยกล้อยกล้อยกล้อ ได้อยู่เยี่ยม เยี่ยมยกหัวอุ้มล็อกล็อกยกหัวยกหัว ไม่โดน พ่อช่วยหนูด้วย อยู่ในปาร์ตี้ยังกับไฟเอออย่า หลบไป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  หลบไป พูดอย่างงี้กูยืนขึ้นเลย หลบไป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 หลบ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  ไม่ติดกูติดอีกแล้วพ่อช่วยหนูด้ กูช่วยตัวเองยังไม่ได้เลย เฮ้ย โอ้โห ไม่โดน เยี่ยม สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ มา Minecraft Super Quiz คำถาม Minecraft โอเค Easy โอเค What is the most valuable stone? อะไรเป็น แร่ที่ล้ำค่าที่สุด ได้เลย ต้องทองอยู่แล้ว มา ขอมาอีกรอบหนึ่งกับ Minecraft Super Quiz แร่อะไรที่มีค่ามากที่สุด กูเห็นคำตอบแล้ว <laughs> Diamond โอเค ใครคือคนที่สร้างอะไรวะ Creator of Minecraft ใครเป็นคนที่สร้าง Minecraft เหรอ Herobrine ไม่ใช่ให้ผมตอบเหอะสตีเวนดิ ไม่ no มาอีกรอบคำถาม super quiz คนบอกว่าเมื่อไหร่มึง <laughs> มาสองรอบสี่รอบแล้วนะ โอเค รู้สึกมันต้อง Notch แน่นอน Notch ไม่ Herobrine ต้อง Herobrine ไม่กระจกทิ่มตูดกู อยู่ในปาร์ตี้ยังกับไฟ เออสวยเซ็กซี่ยังกับไฟ ไอเราก็เป็นผู้ชาย ระดับกลาง อะไรที่นายทำให้ หมาป่าเชื่องั้นเหรองั้นก็ต้อง กระดูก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 แน่นอน เยี่ยม โอ้ <laughs> จะตายเพราะหัวโขกกำแพง อะไรก็คือ monster ตัวอะไรที่คุณไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ Creeper นี่กูโง่แล้วนี่โนมาโนมา อะไรวะไอ้สัสกูยังไม่ได้เริ่มเลยโนมาโนมาเยโนมา Press to start and falling for party rock ตัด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 อะไรเนี่ย จัสตินบีเบอร์ <laughs> Press to start and falling to party rock ดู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  Sorry sorry for party rock ไม่โดนอะไรเลยจับไว้
아메리카노
เซฟ
좋아 좋아 좋아
อัพ มาอัพมาโอ้ย
아메리카노 진해 진해 진 해
เยี่ยมแล้ว
어 떻게 하 노
โอ้อะไรอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้กดอัพแน่เลย
시럽 시 럽 시럽
เยี่ยมแล้วผมลืมนะครับไม่เป็นไรฮะเราจำทริคมันได้แล้วฮะ
빼 고 주 세 요 빼고 주세 요
ที่เหลือก็แค่ไปเดา
이쁜 여.